นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันจันทร์แรม 10 ค่ำเดือน 9 ปีขาน วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีโทนดำสีม่วงแก่สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นนิลพลอยสีดำหินสีดำนะครับเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นการกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่างเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอบันตัก ถอฐานทอปโททอบุเท่าและนอเนนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน Mindset วันนี้ปราจีนกล่าวไว้ว่า รักแท้นั้นหายากแต่มิตรแท้ นั้นหายากยิ่งกว่าขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ